สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้เรามีนัดกันที่โรงเรียนนะคะ เรามาทำอะไรกันนะมาดูนะคะ มาดูว่าเราทำอะไรกันนะคะ
อ้ายบ่
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่ วันนี้เรามีนัดอะไรกันคะ
วันนี้ต่อเติมอาคารอนุบาล จุดประสงค์ที่เราทำผ้าป่าที่เราคุยกันไว้ครับ
ค่ะ
ต่อเติมด้านหน้าใส่
ก็อยู่อันถังนะ
เนี่ยทำอย่างนี้แหละครับทำอย่างนี้แหละ
ไปเบิ่งแล้วบอก
เอ้ยบ่ทัน
ทำอย่างนี้เหรอคะ
เพราะช่วงหน้าร้อนเด็กๆนอน
ได้หรอกตะเก้ากับโหนี่น่ะเป็นสุด
ข้างในไม่ได้เลย
อ๋อ
ที่แรกน่ะ
ฮะ
จะมุงสแลมเหรอคะผู้ใหญ่
บ่แห้งได้บ่แล้วมัน
ใช่
ไม่ได้
สิคอย
ครับใช่
ไม่ได้มุง
เออมันอยู่กระจับกระจับกระจับ
รุดไป
ไม่ครับมุงสแลม
กระจับอยู่
มุงสแลม
ครับงบประมาณเรามีน้อยเลยต้องมุงสแลม
บ่ได้เป็นฝอยเด้
มุงสแลมก่อน
เห็นอยู่เขาเบิ่งอยู่มื้อเช้านี่
ครับ
แล้วถ้าเรามีงบเราค่อยเปลี่ยนหรือว่ายัง
ชุด
ใช่ใช่ใช่ค่อยพิจารณาอีกทีนึงแต่มุงสแล
ไง
เพราะว่า
มดีอย่างคือมันจะไม่ร้อนครับ
ทำมันแล้วปานนี้
ถ้า
ค่ะ
บ่ต้องเจาะเลยบัด
เราใส่อลูซิ่งเลยความร้อนมันจะลง
ทำเจาะก็คือเจาะน้อย
อ๋อค่ะมุเราจะมุงสแลมก่อน
มันจะยิ่งร้อนมากกว่าเดิมอีก
เจาะน้อยบ่ได้
เนื่องจากว่างบเรา
บ่เจาะซ้ำเก่าน่ะน้ำบ่ไหลบ่ได้
ไม่เยอะ
ครับมี
ค่ะ
บ่ฮอด
จำนวนจำกัดแล้วก็เอาตามที่
เห็นบ่เขาเฮ็ดให้เฮาสุก่อน
ค่ะ
เรามีนี่แหละครับ
บ่เฮาเฮาต้องเจาะลึก
เงินผ้าป่าเราหลังจากที่หักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือประมาณเท่าไหร่คะแสน
หรือเอา สามนิ้วสองนิ้ว
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
หนึ่งแสนห้า
ครึ่งแบบนี้นะ
หากาวมาคัดมาเพาะ
หมื่นบาทนะคะค่ะก็สาธุ
ประมาณนี้
เขาบ่ซ้อนงานเลยตัดอย่างห้องได้หลาย
สาธุกับเอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ร่วมกันแต่ว่าเรามีหลายอย่างเนาะใช่ไหมคะผู้ใหญ่ที่เราจะแบ่งไปทำใช่ไหม
ยางลายโพดนี่นะฮะ ย างมันลายโพดเหรอบ่บ่
ใช่ครับใช่
เข้าไปนะ
กาว
มีอะไรบ้างคะ
กระทั่งเอาเซลโคตร
วันนี้ก็ไอ ต่อเติมอาคารอนุบาล
มันหมุนเข้าไปนะ ก้นถังมันกลมมัน
แล้วก็ซื้อพัดลมไอ้น้ำให้และสามเครื่อง
นี่บอก เอาอันนี้เลย
ค่ะ
แล้วก็จะปรับปรุงไออาคารแล้วก็ไปไว้เป็น
เอาเซลโคตรมาจิกซะก่อนมันอยู่
จ้างคุณครูอัตราจ้างสองคน
เซลโคตร เขาเคยเขาเคยบะอันปะอยู่
ค่ะ อ๋อแสดงว่ามัน
วันนี้ก็จะพัฒนาในภายในโรงเรียนด้วยตัดหญ้า
กันสั่น อยู่ เซลโคตรน่ะ
วันนี้ตัดหญ้าด้วยวันนี้จะขอความอนุเคราะห์
เอาเซลโคตรก็ได้
เพราะว่ามันนั่น
พินิจด้วยครับว่าทาง
แต่มันต้องใช้เวลามันแห้ง
ศูนย์อนุบาลเราได้รับอะไรจาก
ก้นถังมันกลมเด้ มันกลมเนาะมันบ่ได้
ที่คุณครูแจ้งผมเมื่อวานเนาะเป็นพระราชทานมา
เบรก
ต้องจัดมุมแบบวางตัววางเผื่อมีเจ้าภาพ
ก้นถังมันกลม เพื่อเฮาหมุนเข้าไปนะ
อยากเป็น
ครอบของมัน
ยังไงนะครับเดี๋ยวรอคุณครู
ค่ะ
ครอบของเจลนะ
เจ้าของสถานที่มาแล้วจะอธิบายให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
มันพุ่งก้อนมันดันก้อน
ตอนนี้เราก็จะต่อเติมนะคะเนาะอนุอาคาร
ใช่ครับ
กับมีเข้าไปหลายๆไปยันแตะ
อนุบาลนะคะ เหล็กเราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ
มันเอาเอายางหลายเอายางเอาอีก
ค่ะ หลังจากจุดประสงค์ของเรานะคะ ที่เราจัดงานพระป่าขึ้นนะคะ
ยางบ่ได้โพด
มันกลม
ฉันเอาเซี่ยวโคตรมาจิก
ที่ผ่านมานะคะ
มันแข็งแน่บัด
ผ้าป่าในวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ
เซี่ยวโคตรมาจิกเลย
ค่ะ เราก็จะมาต่อเติมอาคารอนุบาลนะคะ
ทำเข้าหลายๆไปยันแตะ
เนื่องจากตอนบ่ายมันจะแดดร้อนนะคะ ตอนนี้ก็มีจิตอาสานะคะ นำทีมโดยผู้ใหญ่วานิชนะคะแล้วก็ผู้ช่วยนะคะตอนนี้นะคะ
บอกให้ค่อยเด็ก ค่อยเบิร์นอันชุดก็ก้อนพวกนี้
ค่ะ
ทำมันได้ทำเข้าไปนั่นน่ะมันสิแตะได้บัด
คณะกรรมการยังไม่ได้ลงมาเยอะนะคะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงลงนานะคะปลูกมันนะคะ
เป็นแบบว่านั่น
แล้วก็เตรียม การเกษตรนะคะอาจจะคนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
ไม่ได้ทำเอง
มาตัดแล้ววันนี้มาเอามา
ค่ะ
มันบ่แม่นว่า
ตัดนี่
วันนี้นะคะนี่ก็พามาชมนะคะ
จะจิกมือ
มาชมว่า จะทำยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะจุดประสงค์ของการที่เราทำผ้าป่าในครั้งนี้นะคะที่เราก็จะต่อเติมอาคารอนุบาลนะคะ
ครับไอ้ เราทำต่อเติมอาคารอนุบาลอยู่โรงเรียนนะครับทางทีมงานมาช่วยกันเลยมันมีงบประมาณเลยครับ
ค่ะ โรงเรียนเรานะคะตอนนี้นะคะ ค่ะ
มีแต่เงินซื้อเล็กซื้อร้านมีเงินจ้างค่าค่าแรงสร้างแล้วก็เลยได้เอ็ดเอานะครับ
ค่ะเราก็เริ่มแล้วนะคะเริ่มที่จะทำ ต่อเติมอาคารอนุบาลเนื่องจากงบเราไม่เยอะนะคะเราก็จะ ใส่โครงเหล็กนะคะแบบนี้นะคะใส่โครงเหล็กแล้วก็มุงสแลมไว้ก่อนนะคะ ค่ะเพราะว่าเราจะซื้อพัดลมนะคะไอน้ำอย่างที่ผู้ใหญ่ว่านะคะให้เด็กๆก่อน แล้วก็ที่เหลือก็ซ่อมแซมนะคะ ซ่อมแซม อาคารนะคะส่วนที่สึกหรอแล้วก็ งบที่เหลือก็ไว้จ้างครูอัตราจ้างนะคะสองท่านที่โรงเรียนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็มาติดตามชมนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะเสร็จไหมหรือว่ากี่วันที่เราจะเสร็จอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะนี่ก็ขอขอบคุณนะคะทุกสายทานน้ำใจนะคะที่ ค่ะร่วม ร่วมผ้าป่าในครั้งนี้ที่โรงเรียนสรศรีเรานะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ค่ะแล้วก็พัฒนากันไปนะคะเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะเนาะ ค่ะโรงเรียนสรศรีนะคะก็มีนักเรียนทั้งหมดนะคะห้าสิบ ห้าสิบสามท่านนะคะ
ไอ้เดี๋ยวน้องตัวแทนตอนนี้นะครับไอ้
ห้าสิบสามคนนะคะนักเรียนนะคะเราก็ไม่อยากให้โรงเรียนโดนยุบนะคะเพราะว่า ทำไมเหรอคะก็คนที่พอจะมีก็โอเคนะคะแต่ว่าคนที่ไม่มีนะคะ ก็จะลำบากในการนะคะ ที่ว่าไปถ้าไปโรงเรียนในเมืองนะคะค่าใช้จ่ายก็จะเยอะนะคะ ค่ารถนะคะค่าอยู่ค่ากินจิปาถะนะคะเราก็อยากรักษาไว้นะคะถ้า เราไม่พัฒนานะคะเราก็ อยากให้มันดูดีให้ อยากพัฒนาให้ดูดีนะคะแล้วก็เด็กๆก็ หลังจากที่บางท่านนะคะก็ไปเรียนที่ในตัวเมืองนะคะก็สู้ค่าใช้จ่ายไม่ไหวนะคะก็ย้ายกลับมานะคะที่โรงเรียนสรศรีเรานะคะ ค่ะถึงเราจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะเราก็มีความสามัคคีนะคะกันนะคะที่จะสร้างให้เด็กๆนะคะเราก็ร่วมกันทีละเล็กละน้อยนะคะ
น้อยครับคุณนี่ไปเยอะ
ค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะวันนี้นะคะ
น้อย
ทีมงานนะคะ ทีมงานจิตอาสานะคะ
เอาเลยบ่ มามา
ได้อะไรมานะคะ
ยายก่อนคุณจูนะคะ สนับสนุน
ถ่ายรูปปะ
บอกค่ะ
ได้น้ำดื่มนะคะ
โอเคสวัสดีค่ะ
ค่ะได้ยัง
เอาเก้เก้พี่น้องพวกผมได้นี่
ได้
โบราณโอ้ปากกากอะไรอันนี้โอปากกากโบราณมัน
พัดลมปั้นมือ ยี่สามเซมบุญอ่ะแล้วเราบอกว่าไว้ยายด่ามาเอ็ดความสะอาดห้องเงินเด้อ
เอา ครับครับคุยกับพี่นิดเลย เอาเอาอีกแล้ว
เริ่มลงมือแล้วนะคะ เตรียมนะคะ
นะ
ตัดเสาแล้วก็วางแผนวางแป้นนะคะ
มาไงอยู่ที่ของ
ทีมโดยผู้ใหญ่วณิชเรานะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ชยานะคะหมู่สิบสามนะคะ
ว่าได้ว่า
กำลังรอทีมงานนะคะ วันนี้เราจะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ค่ะ ค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ วันนี้เรา ทีมช่างนะคะ นี่ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ชมนะคะด้วยความร่วมแรงร่วมใจของสรศรีเรานะคะ ก็ทีมแม่บ้านนี้ก็จะเดี๋ยวสักพักแล้วก็จะไปทำกับข้าวนะคะ ที่โรงอาหารนะคะ ค่ะ
ได้
ค่ะ เนื่องจากเราได้งบจากนะคะผ้าป่านะคะคืนสู่เหย้าบ้านซ้อนะคะหลังวันที่สิบ
สาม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  ไหน
สามเมษายนที่ผ่านมานะคะ ก็วันนี้นะคะก็ได้โอกาสนะคะรวมทีมนะคะสรศรีนะคะ รวมใจนะคะ ทีมงานบ้านซ้อนะคะ ค่ะมาร่วมแรงร่วมใจนะคะ ค่ะคณะกรรมการก็เริ่มทยอยลงมานะคะ เนื่องจากช่วงนี้ติดภารกิจนะคะหว่านข้าวปลูกมันนะคะ ปลูกยางนะคะ ปลูกอ้อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็แต่ว่าเราต้องทำก่อนเปิดเทอมนะคะ วันนี้นะคะ สิบสาม สิบสี่ เพราะว่าวันที่ สิบหก นะคะ เราจะ เปิดเทอมแล้วนะคะ เราก็จะทำให้ก่อนเด็กๆนะคะ ค่ะ ก็มารอติดตามชมนะคะ วันนี้เราเพิ่งเตรียมนะคะ เตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนี้จะมาอัปเดตให้ชมนะคะ ในคลิปหน้านะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ